สวัสดีครับ สวัสดีวันหยุดนะครับ ที่จริงวันนี้เป็นวันอาทิตย์หลานหยุดนะ แต่ก็ลูกน้องหยุดไปทุกคนนะครับ เราก็จะเอางานบางอย่างขึ้นมาเคลียร์ อาจจะเป็นงานที่ด่วนและติดค้างอยู่ หรือว่างานบางตัวที่เพิ่งมา แต่ต้องเอามาเคลียร์อาการ เคลียร์อาการเสีย แล้วก็ประเมินค่าซ่อม อย่างตอนนี้ก็ทำอยู่สองตัวนะครับ ตัวนั้นเป็น ดี ยี่ ขนาด ห้าสิบ กิโลวัตต์ ตัวนี้ สิบ กิโลวัตต์ single phase นะ ตัวนี้ ตัวนี้เป็น single phase สิบ กิโลวัตต์นะ ก็หลายคนถามมาว่าเครื่องตระกูลพวกนี้เครื่องค่อนข้างราคาสูงมันเสียได้ยังไง ทั้งสองเครื่องนี้เป็น human error หรือว่าเสียเพราะผู้ใช้งานเองนะครับ ตัวนั้นลูกค้าน่าจะระบบกำลังรันอยู่ จำได้ว่าน่าจะบอกว่าอัปเดตซอฟต์แวร์อะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับแบตเตอรี่ ทีนี้พออัปเดตซอฟต์แวร์แล้วเครื่องยังรันอยู่น่าจะมีอะไรผิดพลาดสักอย่างหนึ่ง เครื่องมีอาการช็อต อ่า มีเสียงระเบิดว่างั้น ในส่วนของตัว ห้าสิบ กิโลวัตต์นะครับ ในส่วนของข้อเท็จจริงยังไงก็ยังไม่แน่ชัด เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงในตอนซ่อมนะ ส่วนตัวนี้ สิบ กิโลวัตต์ก็บอกว่ามีเสียงช็อตระเบิดเหมือนกัน ตัวนี้ที่ต้องเอามารื้อเช็คเขาเพราะว่ามีรอยรื้อมาก่อนแล้วนี่เห็นไหม มีรอยรื้อมาก่อน ก็หลายส่วนที่ว่าไม่ได้ใส่มาเหมือนเดิม จุดยึดน็อตตรงนี้ด้วยเห็นไหมนี่ไม่ได้ใส่มาเสาค้ำไม่ได้ใส่มา นอกนั้นเท่าที่ดูเนี่ยสายก็เหมือนจะมาครบทุกจุดนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าด้านใต้เนี่ยได้ยำอะไรมาไหมทำอะไรมาหรือยัง เพราะว่าลูกค้าบอกว่าตัวเนี้ย เอาไปซ่อมมาก่อนแล้ว แต่ว่าช่างซ่อมไม่ได้ แล้วก็ประกอบมาแบบนี้ทางร้านก็เลยต้องมาดูก่อนว่าชิ้นส่วนต่างๆนานามันอยู่ครบไหมและมีอะไร ที่อาจจะเป็นจุดที่เรา สังเกตไม่เห็นอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าถ้าเราประเมินราคาซ่อมไปแล้วมารู้อีกทีนึงว่าจุดนั้นก็หายจุดนี้ก็ไม่มีมันก็จะว้าวุ่นกันอีกนะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องที่จริงงานตัวนี้เพิ่งมาก็เลยต้องเอามาแกะดูไส้ในซะก่อนว่าองค์ประกอบครบไหมนะครับ ถ้างานที่รื้อมาก่อนแล้วเนี่ย บางทีถ้าถ้าถ้าช่างคนก่อนหน้าทำไม่เสร็จอย่างเงี้ยมันค่อนข้างเสี่ยง กับช่างคนถัดไป ไม่ได้มาดราม่าอะไรนะครับก็เป็นเรื่องปกติที่ช่างบางคนอาจจะซ่อมไม่เสร็จ หรือซ่อมไม่จบตัวผมเองก็เหมือนกันนะครับบางเครื่องบางรุ่นบางอาการก็ซ่อมไม่เสร็จซ่อมไม่จบก็มีบ้างเหมือนกันก็เป็นเรื่องปกติแต่ผมก็จะประกอบทุกอย่าง กลับคืนสู่สภาพเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนส่งให้คืนให้ลูกค้าหรือส่งช่างคนถัดไปนะเพราะฉะนั้นคนถัดไปเนี่ยก็ถ้าได้รับงานจากผมส่วนมากก็จะคืนทุกอย่างแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมทั้งหมดนะครับนะ ไม่ใช่ว่าอาจจะว่าแต่คนอื่นไม่ดีไม่ใช่อย่างนั้นนะครับอันนี้ต้องเอามาบอกกันตามตรงแต่ อันนี้ก็เท่าที่ดูด้วยตาเปล่าดูเผินๆก็ไม่ได้มีอะไรนะครับไม่ได้ทำอะไรเละมาไม่ได้ยำอะไรมั่วมาก็ปกติดีนะครับแต่จะมีน็อตบางจุดเท่านั้นที่มันไม่ใช่ของเดิมมันอย่างเช่นจุดนี้เห็นไหม นี่ ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับมันไม่ใช่น็อตเดิมน็อตเดิมมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นี่แบบนี้ นะครับก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเราก็หาใส่ให้ได้ไอ้เรื่องน็อตเนี่ยไม่ใช่ปัญหาใหญ่แต่เดี๋ยวหรือดูด้านใต้เนี่ยยังไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรอยู่ครบไหมนะครับ ในส่วนของตัวห้าสิบกิโลวัตต์ตอนนี้เท่าที่รื้อดูองค์ประกอบทุกอย่างยังอยู่ในสภาพเดิมยังไม่เคยรื้อซ่อมช่างจะชอบแบบนี้นะครับถ้ามาสภาพเดิมๆกิ๊บๆเนี่ยอันนี้คือถูกใจเลยในสำหรับผมนะก็คือถ้ายังไม่ทำอะไรมาก่อนเนี่ยมันจะทำง่ายกว่าโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีเยอะกว่าอันนั้นเนี่ยโอกาสประสบความสำเร็จเนี่ยก็ห้าสิบ ห้าสิบเพราะว่าช่างคนก่อนเนี่ย ก็อาจจะมีฝีมือในระดับหนึ่งถ้าเขาซ่อมไม่ได้แล้วมาต่อที่เราอย่างเงี้ย เราต้อง ต้องต้องเรียกได้ว่าเราก็ต้องห้าสิบ ห้าสิบ เขาอาจจะมีฝีมือดีกว่าเราอีกเขายังซ่อมไม่ได้เลยแล้วเรามาซ่อมต่ออย่างเงี้ยก็ก็ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าจะประสบความสำเร็จไหมในตัวนั้นสิบกิโลวัตต์แต่ส่วนตัวห้าสิบกิโลวัตต์เนี่ยก็มีเปอร์เซ็นต์ประสบความสำเร็จเยอะเพราะยังไม่ได้ทำอะไรมานะครับยกเว้นแต่ว่ามันเสียอุปกรณ์อ่าอ่าแปลกๆหน้าตาแปลกๆเนี่ยก็อาจจะใช้เวลาหาอะไรพอสมควรนะ นี่ดูไส้ในสิอลังการงานสร้างห้าสิบกิโลวัตต์นะครับตัวนี้นี่นะรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วแหละตัวนี้อ่า ค่อนข้างค่อนข้างน่าใช้นะตัวนี้นะครับถ้าใครใช้ไฟบ้านเยอะเป็นอุตสาหกรรมย่อมๆอะไรอย่างเงี้ยห้าสิบกิโลวัตต์เป็นสามเฟสนะครับรองรับการทำงานแบบ on off grid แบบ unbalance phase ด้วยคำว่า unbalance phase ก็คือว่าเฟสหนึ่งอาจจะกินไฟเยอะกว่าอีกเฟสหนึ่งอย่างเงี้ยมันสามารถทำงานได้แล้วก็ unbalance phase แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยในคู่มือแจ้งมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คืออาจจะใช้ เฟสอ่าเฟสนั้นๆเนี่ยเกือบเต็ม ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลวัตต์เลยอีกเฟสหนึ่งอาจจะไม่กินไฟเลยอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้คือข้อดีของเครื่องที่ unbalance phase ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเข้าใจข้อมูลตรงนี้ผิดยังไงต้องขออภัยไว้ด้วยนะคำว่า unbalance phase ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะสามารถจ่ายเฟสนั้นเฟสเดียวห้าสิบกิโลวัตต์เลยไหมอันนี้อันนี้ไม่แน่ใจแต่ความหมายก็มันมันก็ประมาณนี้นะก็น่าจะใช่แบบนี้แหละ ในส่วนของแบตเตอรี่ตัวนี้เป็นระบบ High Volt เนี่ยเข้า แรงดันเริ่มต้นของแบตเตอรี่หนึ่งร้อยหกสิบโวลต์ไปถึงสูงสุดที่แปดร้อยโวลต์ สอง สอง string สองชุดนะครับ อันนี้ก็ชุดหนึ่งรองรับกระแสสูงสุดที่ ห้าสิบ แอมป์นะครับ ห้าสิบ แอมป์ที่ แปดร้อย โวลต์นี่ก็ลองคูณกันเอาเองว่ามันจะกี่กิโลวัตต์นะ แถมยังมันทำงานอิสระด้วยฝั่งแบตเตอรี่ สอง ชุดเนี่ย ชุดนี้ก็สมมุติเรามีแบตเตอรี่ input เข้า สองร้อย โวลต์ ชุดนี้อาจจะมีแบตเตอรี่ สามร้อย โวลต์อย่างเงี้ย สามารถที่จะใช้แบตคนละชุดกันได้ เพราะมันทำงานแยกกันนะครับ ลักษณะการทำงานผมยังไม่เคยรื้อดูนะ แต่เดาว่าลักษณะการทำงานมันคล้ายๆฝั่ง เอ็ม พี พี ที ที่เป็นลักษณะ Boost Buck Converter จะไม่ใช่วงจร Flyback Inverter ที่เป็นแบบ Full Bridge แล้ว อ่า Full Bridge แล้วนะ คิดว่ามันน่าจะเป็นลักษณะแกน boost คล้ายๆ Boost Buck Converter นะครับ ในส่วนของตัวนี้มี พี วี ทั้งหมด สี่ string สี่ ชุดแยกกันทำงานอิสระนี่นะครับ แยกกันทั้ง สี่ ชุดเลยนะครับ string หนึ่งชุดหนึ่งก็ถ้าจะไม่ผิดก็ ยี่สิบ กว่าแอมป์ประมาณ ยี่สิบหก แอมป์ถ้าจะไม่ผิดนะครับ พี วี รับได้ถึงไม่แน่ใจว่า แปดร้อย โวลต์หรือ พัน โวลต์นะฝั่ง พี วี นะครับ แรงดันสูงมาก เพราะว่าเครื่องมีสเปคสูงนะครับ ใช้กำลังวัตต์สูงก็เลยต้อง ทำแรงดันต่างๆ ทั้งแบตเตอรี่ทั้ง พี วี เนี่ยใช้งานที่แรงดันสูงนะครับ ก็แลดูอันตรายหน่อย แต่ก็เป็นเรื่องปกติของเครื่องขนาดใหญ่ๆนะครับ บางคนเอาเครื่อง ดี ยี่ ห้าสิบ กิโลวัตต์ไปต่อกับแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้ารถยนต์ อี วี เลย เพราะว่ามันเป็น high volt อยู่แล้ว ก็ต่อแรงดัน สามสี่ร้อยโวลต์เข้าฝั่งแบตเตอรี่เลยนะครับ แรงดันสูงๆเนี่ยมันจะทำให้กระแสฝั่งแบตเตอรี่เนี่ย ต่ำนะครับ เราจะเห็นกันดีว่าระบบ สี่สิบแปด โวลต์ที่ใช้แบตเตอรี่ สี่สิบแปด โวลต์นะ มันจะกินกระแสกันเป็นร้อยแอมป์เลย ถ้าโหลดเยอะๆ โหลดสูงๆ สายแบตนี่ใหญ่มาก แต่ถ้าเป็นแบตเตอรี่ high volt เห็นไหม สายแบตเขาเล็กนิดเดียวเองนี่ เพราะว่ามันรองรับกระแสไม่เยอะ แต่รองรับแรงดันเยอะนะครับ แรงดันสูงกระแสต่ำ สายก็ไม่จำเป็นต้องใหญ่มากนัก เห็นไหม สายแบตแค่นี้เองนะครับ รองรับสูงสุดแค่ ห้าสิบ แอมป์ เพราะฉะนั้นสายก็ไม่ต้องใหญ่มากนัก นะ โอเค สายภายในเขาเขาใส่น่าจะเป็นสายตระกูลสายซิลิโคนคุณภาพสูงมา มันก็เลยแลดูไม่ใหญ่มาก แต่ทีนี้สายใช้งานจริงเนี่ย ก็ถ้าเป็น high volt เนี่ย ก็อย่างน้อยก็เบอร์ ยี่สิบ หรือเบอร์ สามสิบห้า square mil นะครับเนี่ยถ้าเป็นระบบ สี่สิบแปด เนี่ย อย่างน้อยๆ เราต้องใส่พวกสาย ห้าสิบ square mil สามสิบห้า square mil บางทีเบิ้ลสองเลยนะครับ อ่า ถ้าเป็นแค่ สิบ กิโลวัตต์เท่านั้นเอง แต่ตัวนี้ ห้าสิบ กิโลวัตต์ อ่า มันไม่มี สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ถ้า ห้าสิบ กิโลวัตต์แบบนี้ ถ้าไปใช้แบต สี่สิบแปด โวลต์นี่ โอ้โห นะ ต้องกินกระแสฝั่งแบตเป็น สี่ซาห้าร้อย แอมป์ คิดดูเอาเองแล้วกัน สายไฟมันจะขนาดใหญ่แค่ไหน เพราะฉะนั้นเครื่องใหญ่ๆ ตระกูล ยี่สิบ เค ขึ้นไป สามสิบ เค ห้าสิบ เค อย่างเงี้ยเขาจะไม่มีระบบ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ เพราะว่ามามันจะรองรับกระแสมโหฬารมาก เขาก็เลยไม่ทำออกมา ก็เลยจะกลายเป็นแบตเตอรี่ high volt แบบนี้ไปนะครับ โอเค คลิปนี้ก็พามาดูงานซ่อมประมาณนี้แล้วกันนะครับ เห็นหลายคนสนใจนะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ